โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการ save ไฟล์นะครับ เพื่อที่ส่งงานเนาะ ให้เรานะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเมนูที่อยู่ใต้ไฟล์นะครับ เป็นเมนูที่อยู่ใต้ไฟล์ เมนูนี้เนี่ยนะครับ ชื่อว่าเมนู Launch SciNote นะครับ Launch SciNote นะครับ กดเข้าไปเลยเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้อาจารย์ไฟล์ที่อาจารย์เปิดไว้เยอะเลย เดี๋ยวอาจารย์จะปิดไฟล์ไปก่อนนะครับ พอ Launch SciNote ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีชื่อขึ้นข้างบนเนาะว่า Untitled นะครับทำการนะครับบันทึกนะครับ บันทึก Save as ก็ได้นะครับ เป็นรหัสนักศึกษานะครับ เป็นรหัสนักศึกษาของเรา 6 6 1 2 2 อะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วไฟล์ท้ายนะครับให้เซฟชื่อว่า .sci นะครับ Scilab Sci-Fi นะครับ .sci นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ เป็น test ที่อาจารย์สร้างขึ้นมา ไม่เป็นไร ก็เซฟในไฟล์โฟลเดอร์อะไรก็ได้เนาะตัวอย่างเช่นอาจารย์เซฟไว้ที่โฟลเดอร์เดสก์ท็อปนะครับ อาจารย์เซฟไว้โฟลเดอร์เดสก์ท็อปหน้าเดสก์ท็อปเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราต้องส่งไฟล์นี้ไปให้อาจารย์นะครับ เซฟอาจารย์เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะ จากนั้นนะครับให้เรามาที่คอนโซลนะครับ เช่นอาจารย์ต้องการที่จะให้พิมพ์อาจารย์ต้องการที่จะให้พิมพ์เมทริกซ์นะครับ ขนาด2คูณ2อะไรก็ได้นะครับ เช่น A นะครับ มีค่าเท่ากับเมทริกซ์ขนาด2คูณ2 1 2 semicolon 3 และ4อ่ะนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ พออาจารย์ได้คำสั่งอะไรก็ตามที่อาจารย์ได้ทำเนาะก๊อปเฉพาะตัวคำสั่งนะ ไม่ต้องก๊อปทั้งหมดนะครับก๊อปเฉพาะตัวคำสั่งนะครับ Copy แล้วเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ เอาไปวางไว้ตรง Scilab นะครับ ไฟล์ .sci ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ เอามาเฉพาะตรงนี้นะครับ เวลาจะเซฟนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็กดเซฟนะครับ เวลาส่งนะครับ ส่งก็คือส่งไฟล์นี้เข้ามาในตัว Google Classroom นะ ไฟล์นี้อยู่ใน Google Classroom นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เมื่อกี้อาจารย์กดเซฟไปแล้วเนาะ กดเซฟนะครับเซฟแค่นี้นะครับ ข้อ 1 ก็ไว้ 1 ไฟล์นะครับ สมมติว่ามีกี่ข้อย่อยก็ทำไปในไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ อย่าลืมนะก๊อปเฉพาะคำสั่งนะครับ ไม่ต้องก๊อป output ออกมานะครับ ไม่ต้องก๊อป output ออกมาก๊อปเฉพาะคำสั่งที่เราต้องการนะครับก๊อปเฉพาะคำสั่งแล้วเอาไปวางไว้ใน Sci Note นะครับ ก็คือวางไว้นะครับ แล้วก็กด save จะมีคำสั่งกี่คำสั่งที่เขาให้ทำก็กดวางวางวางในนี้นะครับ ในตัวตอนสอบก็เช่นเดียวกันเนาะนะครับ กด save ครับจากนั้นก็ปิดครับ ปิดโฟลเดอร์นี้ไปนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็ปิดไปได้เลยเนาะเนี่ยนะครับ เวลาในหน้าเดสก์ท็อปของเราเนี่ย มันก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่ารหัสนักศึกษาของเรานะครับ เป็นไฟล์ file note แล้วก็จากนั้นนะครับ เวลาจะส่งงานอาจารย์ เราก็ส่งงานโดยแนบไฟล์นี้นะครับ ส่งมาให้อาจารย์นะครับโอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ